สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
อ่าอิสระฟาร์มวัวงามเมืองพลครับ
ครับมื้อนี้มีงัวทั้งหมดจักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้ก็หลายอยู่คือเก่าล่ะครับก็ยี่สิบกว่าตัวครับมีควายพร้อม
ครับมื้อนี้ยี่สิบกว่าตัว
มื้อนี้มีงัวเลือดร้อยพร้อมเด้อครับ
ราคาเบาๆบอกง่ายๆผมเบิ่งแล้วพี่น้องครับเอ่อพ่อเขาเป็นสายทูบดอแม่เขานี่เป็นสายอย่างก็คือว่าไงว่าเป็นพ่อนอกแม่นอกพี่น้องครับมื้อนี้ราคาเอื้อทอนครับราคาแบบว่าแบบเบาๆแบบอิสระอิสระฟาร์มพี่น้องครับ
แม่นครับ ครับ ครับ
มื้อนี้นะครับเนาะมีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับมื้อนี้
แม่ลูกก็มีมีงัวน้อยก็มีนะครับหลักพันแล้วก็มีแม่ลูกก็เริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทครับ
เริ่มต้นหลักพันแม่ลูกหมื่นกว่าบาทแล้วก็มีบามันเลือดร้อยแล้วก็มีควายร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะมื้อนี้เนาะไปะเบิ่งตัวแรกครับมื้อนี้พี่น้องครับ
ครับ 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 แม่นครับ ตัวแรกนี่จะเป็นอ่าแม่ลูกนะครับ
เอาพี่น้องครับเพิ่นว่าเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
แม่นครับลูกตัวเมีย
อ่ะ คือว่าไงว่าหันหางัวหันนะมันมีลูกลูกมันอายุว่าห้าถึงหกเดือนนี่สี่ห้าหกเดือนนี่มันจะเป็นช่วงที่มันเหี่ยนมหลายเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้มันจะเฮ็ดให้แม่เขาเนี่ยอ่าขาดสารอาหารเพราะมันผอมเพราะว่าลูกมันจะมาลงลูกว่าพี่น้องครับแต่ว่าเบิ่งน่ะงัวตัวนี้ถือว่าน้ำนมมันดีคักเพราะว่าลูกเขาสมบูรณ์พี่น้องครับอ้วนดีเนื้อหนังดีครับเบิ่งพุ่นน่ะ
อ่า ครับ
ก็คือว่าไงว่ามันมันหีดนมคือแม่เนี่ยน้ำนมดี ให้ลูกเก่งเพราะว่าหยังเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับแต่ว่าลูกแม่หังอ่าเขาเอิ้นว่ามันจ่อยหน่อยนึงเนาะครับเนาะ
แม่นครับสีผอมเนี่ยจังน้อยครับลูกรีดนม
แต่ว่าวันนี้นะลูกสมนมแล้วก็สิขึ้นวันนี้ก็สิได้เซิงพี่น้องครับวันนี้แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับแม่เขานี่
แม่ก็สิประมาณเกือบร้อยสี่สิบอยู่ละครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ไม่ได้ลูกตัวของว่าแม่นี่
อันนี้ลูกตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ราคาครับมื้อนี้
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แม่หัวโลนนะครับเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
เอาพี่น้องครับราคาถือครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าอ่าทุกมื้อนี้เนาะสมัยขี่ว่าแต่หัวโลนกับสี่หาหมื่นแพงน้ำการให้เขาพี่น้องครับวันนี้สีแดงพร้อมนะครับปัจจุบันวันนี้อ่าถือว่าราคาพอฟังพอต่อพอมันเป็นราคางัวเลี้ยงนะครับปัจจุบันนี้ตัวต่อไปจะเป็น
อ่ะ เป็น
แม่ลูก
เป็นแม่ท้องนะครับนี่
เอาแม่ทองนะครับ
แม่นครับ
เอาเป็นลูกมัน
<laughs>
เอ่องัวตัวนี้
อุ้ยได้
โอ้ยนะครับ มันควาย
อ่ะเอาเดี๋ยว
<laughs> งัวกับควายเนาะมันยางไก่กันก็ทางดังใช่ธรรมดาครับ
<laughs> ครับ
เอ่องัวตัวนี้มันความสูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบบวกครับ
ความสูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้องผมก็จะชี้แจงกันนะครับเอ่อหมูหันเฮ็ดคลิปมันจะบ่โตใหญ่เพอผมยืนห่างจากงัวประมาณเกือบสองเมตรเพราะว่าจะได้เห็นตัวงัวหมดถ้าอยากให้เห็นงัวโตใหญ่นี่ผมขอมาไกลๆที่งัวก็สิตัวใหญ่นะครับวันนี้เราสามารถเห็นมุมกล้องได้ว่างัวตัวใหญ่แล้วก็ถ่ายไกลๆมันก็สิตัวใหญ่แต่ว่านี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรมันคือยังงัวมันตัวน้อยมันบ่งามแต่จริงๆอ่ะตัววัวตัวใหญ่แล้วก็ตัวสวยครับตัวนี้
ครับ
อ่าผสมตัวอะไรไปครับงัวตัวนี้
ตัวนี้เป็นสาวทองแรกผสมกิ่งบามันแดงนี่แหละครับ
เอ่อเป็นแม่สาวทองแรกผสมจริงบามันแดงพี่น้องครับจะเดินครับผสมไว้
ตัวนี้เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่าพี่น้องครับตัวนี้ก็คือว่าไงว่าก็ถือว่าเป็นงัวอ่า แม่ที่โครงสร้างดีเนาะครับเนาะก็คือคือสมส่วนใหญ่ดีพี่น้องครับโบดพร้อมคลิปหัวดำเครื่องเพชรดำพี่น้องครับตัวนี้อ่ะราคาครับไอ้มือนี้
ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
สมัยตะกี้สามถึงสี่หมื่นเนาะหานางว่าใส่นี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่ะไปเบื้องตัวต่อไปครับพี่น้อง
อ่าตัวต่อไปก็จะเป็นหมูชุดน้อยๆนี่เลยนะครับนี่ เป็นสามตัวกำพร้าครับ
อ๋อ อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวเขาเสียไปเบิ้งครับว่า
มามาพี่ครับ
อีกอันนึงมีคนบอกว่าหมูหันน่ะเฮ็ดคลิปบ่ย่องขายง่วยเพิ่นไม่ได้ตี <laughs> อันนี้ก็เรื่องความจริงพี่น้องครับเพราะว่าหยังเวลาพี่น้องบางเทื่อซื้อไปว่าตรงปกแล้วบัดนี้บางคนได้ไปพวกความจริงอ่าหยังก่อน
ครับ นี่แหละครับสาม สาม สามกำพร้านี่แหละครับ
แม่นบ่ครับสารคำพายเนาะ
เมียนครับไปน้ำกันเลย
เอาโอเคมาเบิ่งวันนี้พี่น้องครับอันนี้คือตัวแรกเนาะ
ครับ
ตัวแรกอันนี้ตัวที่สอง
ครับ
อันนี้ตัวที่สองอันนี้ตัวที่สาม
ครับ
ก็คือเป็นกำพร้าสามตัวนี้นะครับหนึ่งสองสาม
เมียนครับสามตัวนี้แหละครับ
อันนี้คือราคาครับวันนี้
ราคายกราคายกก็คือหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
อ่าคันมันเฉลี่ยก็สิตกประมาณเปิดไว้ก็สิตัวละสี่พันห้าครับ
ถือตัวละสี่พันหาเนาะ
เนี่ย คันยกก็ลดได้อีกอยู่ครับ
เอาพี่นะครับตัวนี้นะครับกำพร้าสามตัวนี้เขาหนึ่งสองสาม
ครับเลี้ยงง่ายกินเก่งนะครับบ่ได้ปล่อยป้อนนมแล้ว
ครับก็ถือว่าราคาพอฟังนะตัวละสี่พันกว่าบาทพี่น้องนะครับเลี้ยงเขาเดียวกันไงครับปะตัวต่อไป
ครับ อ่ะตัวต่อไปก็สิเป็นแม่ท้องนะครับนี่
แม่ท้อง
ครับ
เอาบอกไว้ได้แล้วพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรก
เมื่อนี้นะครับแม่สาวท้องแรก
ครับ
เอ่อความสูงครับ
ตัวนี้ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
หล่นธรรมชาติพร้อมเนาะ
แม่นครับล้นธรรมชาติ
พี่น้องครับ ตัวนี้เราเป็นงัวเอ่อหัวโล้นธรรมชาติครับเป็นเป็นงัวบามันแดงหัวโล้นธรรมชาติความสูงครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ผสมไหมครับ
ตัวนี้ท้องบัตซี่หาเดือนครับ
ประกันท้อง
รับประกันท้องครับ
พี่น้องครับตัวนี้คุณว่าผสมบัตซี่บัตซี่เป็นงัวน้ำเข่าเนาะ
ครับ
พี่น้องครับห้าเดือนแล้วพี่น้องครับประกันทองเลย
ครับ
ความสูงแต่คือวงไงมันสูงพี่น้องครับแล้วก็
เมียนครับ
ชีกระชับดีแล้วก็โค้งสร้างดีหล่นธรรมชาติพร้อมราคาครับวันนี้
ราคาสองหมื่นสามพันบาทครับ
สองหมื่นสามพันบาทตะกี้เลยหาหกหมื่นก็ได้ขายเนาะพอเป็นงัวโค้งสร้างดีสีแดงแล้วก็เราหล่นธรรมชาติพร้อมพี่น้องครับประกันทองพร้อมพี่น้องครับประมาณ
แม่นครับ ครับรับประกันท้องครับ
ห้าเดือนจากกับบัตซี่พี่น้องครับมันนี่มาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับเป็นงัวบามันใส่ยักษ์พี่น้องครับอันนี้บามันใส่ใหญ่หล่นธรรมชาติพี่น้องครับเป็นแม่ท้องนั่นปะครับ
แม่นครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องครับ
ว่ามันเดือดร้อยได้เนาะ
<laughs>
พี่น้องครับเบิ่งงัวโค้งสร้างไงความสูงของงัวตัวนี้ครับ
ครับ ตัวนี้ก็สูงเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ
ความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพี่น้องครับจุดเด่นก็คือเรื่องโค้งสร้างเนาะ
ครับ
โค้งสร้างแล้วก็ความงามพี่น้องครับบอกไงว่าเป็นงัวใส่ไงเพราะว่าบามันสำเนียงพอดีพี่น้องครับตัวนี้คือได้เรื่องความบดเข้มคลิปหูดำแข้งขาดำพี่น้องครับแล้วก็เอ่อลำตัวยาวเนาะเชื่องนะครับตัวนี้
ครับ เที่ยงอยู่ครับ
แล้วก็บดเข้มนะครับแล้วก็
ครับตัว
จับได้ใบได้
ครับจับได้ใบได้มันสิมีนมติงอยู่นะครับ ติงหนึ่ง
อ่ามีน้องติงติงหนึ่ง
<laughs> ครับ
เอาโอเคนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางเทีเขาบอกพี่น้องคุณยังสิบ่ได้ตีเขาเนาะ
อืมครับ ครับ
ราคาครับวันนี้
ตัวนี้สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
ทองหาเดือนนะครับ กับช็อกโกแลตครับตัวนี้
ทองหาเนื้อช็อกโกแลตเนาะ
ครับ
พี่น้องครับก็ถือว่าราคาพอฟังสมัยนี้เจ็ดแปดหมื่นก็ได้ขายแสนก็ได้ขายเพราะมันเป็นงัวงามพี่น้องที่นี่ครับว่าเบิ่งตัวต่อไปครับกะอยู่นี่พี่น้องครับก็ถือว่าตัวนี้เราเริ่มคัดงัวงามให้พี่น้องมาเลี้ยงนะครับมีทั้งงัวบามันแล้วก็งัวฮินดูบราซิลงัวหูก็มีคนซื้อตลอดพี่น้องครับอยู่นี่มาบ่เคยซ้ำหนาเทียแล้วก็ได้ขายตลอดครับพี่น้องเป็นสายหูตัวนี้ก็เป็นงัวหูไว้ตัวนี้คือเป็นลูกกระทบครับจังซี่
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกกระทบครับ
เป็นลูกกระทบเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ใส่หูได้พี่น้องครับเพราะว่ายังมันหูยาว
ตัวนี้ท้องแล้วนะครับนี่
เอ่อเป็นแม่สาวทองแรก
แม่นครับ
ความสูงตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบสามครับ
ตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามครับจุดเด่นคือเรื่องโครงสร้างเนาะ
ครับ
แล้วก็เม็ดสีก็คือโบดเข้มนะครับตัวนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับแล้วก็เป็นงัวโบดพร้อมนะครับก็คือโครงสร้างไงคือเราไงว่าเดี๋ยวนี้เลยเรื่องสีแล้วเนาะกับโครงสร้างเนาะ
ครับ ครับ
มันนี้เขาผสมบามันไว้เพราะตัวนี้
ผสม เค เอฟ หกแปดครับ
ผสมที่หกแปดไปพี่น้องครับมันก็สิได้เติมเนื้อหนังเข้าไปนะครับราคาครับวันนี้
สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาทเนาะแต่ไม่ได้ขี่กับงูกันแสนเลยพี่น้องครับผลใหญ่ปะนี่เป็นแม่สาวพร้อมพี่น้องครับเดความสาวความสดพี่น้องครับ
ครับ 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 ทองหกเดือนกว่านะครับไป
ท้องหกเดือนนะครับเนาะ
ครับ
เอานะครับท้องหกเดือนกว่าครับผสมเคหกแปดไว้นะครับเอามานี่มาเบิ่งโตต่อไปพี่น้องครับ
อันนี้
หาห้าตัวใดที่บ่บ่ละเอียดปานใด
ตัวนี้จะเป็นแม่ลูกนะครับ
พี่น้องก็จังสามารถขอเบิ่งตัวจริงพี่น้องครับแล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะครับบางเทื่อให้มาเบิ่งวิดีโอคอลเบิ่งว่าเป็นตัวจริงหนานี่บ่ซื้อนี่บ่พี่น้องครับบางเทื่อถ้าเฮาเฮ็ดขายดีๆก็สิมีอ่ามิจฉาชีพมาพี่น้องอ่ะวันนี้เบิ่งตัวต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกเป็นแม่หัวโล้นพี่น้องครับให้เขาแล้วบัดนี้ลูกนี่ก็เป็นลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับแม่เขาสูงแค่ว่าตัวนี้ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
เอ่อลูกตัวใดครับพ่อเขา
อันนี้น่าจะผสมตัวแล้วครับ
ผสมโตมาเนาะแต่ว่าว่าไงว่างวดตัวนี้ให้ลูกเก่งขึ้นนะครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแล้วก็ลูกเขาก็คือเป็นงัวโบดเข้มครับตัวนี้คลิปหูดำนะครับแล้วก็แข้งขาดำนะครับแล้วก็สีแดงดีพี่น้องครับเอ่อแม่เขาผสมไหมครับไอ้
ครับ ยังครับเป็นสัตว์แล้วเอาไปผสมได้เลยครับ
คือแม่ท้องว่างเนาะ
ครับ
เป็นสัตว์แล้วเขาได้ผสมพี่นะครับตัวนี้ครับก็แม่อีกรอบนึงแม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
ได้ลูกตัวแล้วครับตัวนี้
ลูกตัวแรกเลยครับ
ราคาครับไอ้มือนี่
ราคาสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทเนาะพี่น้องครับราคาโคตรคุ้มเพราะว่าอย่างตีหารสองก็ถึงตัวละบ่หอนหมื่นหาพี่ครับแล้วก็แล้วก็ส่งให้หารห้าหารห้าเป็นงวดที่ราคาเกินสองหมื่นแล้วที่ส่งฟรีให้อยู่พี่น้องนะครับตามระยะทางพี่น้องแต่ว่าหารห้าอันห้าต่ำก็หมื่นหนึ่งแล้วเขาว่าให้ส่งฟรีเพราะว่าไม่มีกำไรอย่างพี่น้องครับอันนี้บ่อยฟังก็คือแต่ว่าราคาอยู่นี่สามารถต่อรองได้ถ้าอยากได้ถือเก่ากับมาคนเองพี่น้องนะครับ
อายุดำ เอออายุเรียนลอยครับ ครับ ครับ
เอ้าวันนี้เบิ้งที่เด็ดที่สุดที่คอกมือนี้พี่น้องครับเป็นสาว บามั่นเลือดร้อยพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุเท่าไหร่
ตัวนี้สิบหกสิบเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
อ่ะผมขอเบิ่งใบเพชรแน่ที่นี่นะครับต้องหันผมอ่านแล้วภาษาอังกฤษปกิจผมการบอกวันไหนแต่ว่าวันนี้ผมเบิ่งแล้ววันนี้คืออายุเท่าไหร่ก็สิบหกสิบเจ็ดเดือนเนาะ
<laughs> ครับ เพิ่มแมนครับประมาณ
เอ่อสายพ่อพี่น้องครับเอ่อเป็นมิส ที แอล แปดหกก็คือเป็นสายทูบดอเนาะทีนี้แม่ดามนี่คือจะเป็น S อ่า เค อาร์ หนึ่งสาม ก็คือเป็นสาย เอส เค สี่ ห้า ศูนย์ อี ที พี่น้องครับ อันนี้คือเป็นสายพอสายแม่ครับวันนี้เบิ้งเอาพี่น้องครับ แสดงว่าก็เป็นงัวที่มีประวัติพันธุ์ชัดเจนเนาะ
ครับ
ก็คือพอทุบดอทุบดอคือให้เรื่องลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวเราให้เรื่องสันหลังที่มันแตกครับ แต่ว่าตัวนี้เบื้องแล้วนะครับก็ถือว่ากระดูกโครงสร้างสมส่วนนะครับเอ่อบ่ขาหน่อยพี่น้องคือโครงสร้างสมส่วนแล้วก็อายุสมสิบเจ็ดเดือนขาดแค่น้ำเลี้ยงก็คือพี่น้องแต่ว่ากระดูกไงนะครับลำตัวยาวแล้วก็สีแดงเข้มดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เฮ็ดเขาแล้วอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ ใกล้ผสมแล้วครับ
ราคาครับมื้อนี้
ราคาสามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาท
ครับ
ซ้ำลูกผสมอยู่เนาะ
<laughs> แม่นครับซ้ำลูกผสมครับเลือดร้อย
เลือดลอยซ้ำลูกผสมครับ
ครับ
อันนี้คือถือว่าราคามื้อนี้คือเอาตามเนื้อผ้าพี่น้องครับหาห้องไว้สามหมื่นสองพันบาท
ครับ
พี่น้องผู้ใดที่สมัยนี้เขาต้องพัฒนางัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ สี่ นี่ต้องเป็นตัวแมนว่าครับตอนนี้ลูกออกมา เอฟ ห้า จะเป็นเลือดลอย
อ่ะ
ตอนนี้ครับเขาไม่ต้องไปผสมอย่างเลยเขาก็สิได้เลยครับ
อ่ะ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับนี่
อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งแม่ลูกใส่ยักษ์พี่น้องครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
แม่นครับ
แม่สูงเท่าไหร่งวดตัวนี้
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบครับ
แม่นี่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้อ่าแม่ผสมแม่งวดตัวนี้
อ่ายังครับ
แม่ให้ได้ผสมเนาะ
ยังครับ
พี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
อันนี้เป็นลูกสาวช็อกโกแลตนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวช็อกโกแลตพี่น้องครับก็ถือว่าแม่โค้งสั่งใส่ยักษ์เนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกนี่คือสีเจ็บนะครับมันว่า
แม่นครับ สีแดงเข้มดีเลยแหละครับ
สีแดงเข้มดีพี่น้องครับแล้วก็โบดเข้มพร้อมตัวนี้นะครับมองง่ายๆว่าตัวเนี้ยได้เรื่องสีเลยพี่น้องครับสมัยนี้ได้สีสีอะไรเป็นแสนสมัยนี้แต่ว่าทุกมือนี่คือหันหามันใหญ่เต็มที่กับที่ใหญ่ทอแม่พี่น้องครับเพราะว่าแม่เขาโค้งสางใหญ่พอครับที่เติมเนื้อเขามาเอาไอ้มือนี้ราคาได้ครับมือนี้
ครับ ครับ ราคาสามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาท
ครับ
ตะกี้สี่หมื่นหาขายได้
แม่นครับ
หาหมื่นขายได้
ลูกตัวแรกเลยนะครับเนี่ย
ลูกตัวแรกเนาะ
ครับ
งัวพันธุ์นี้มันจะเขาดอกหน่อยเนาะครับมันว่า
ครับ
มาตัวต่อไปที่นี่ครับพี่น้อง
ตัวต่อไปก็เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
อันนี้จะเป็นแม่งัวสีดำเนาะพี่น้องครับ
แม่นครับ
เป็นงัวดำพี่น้องนะครับเป็นลูกตัวแม่นะครับอ่าลูกเจ้าเลยครับตัวนี้ลูกเขานี่
ตัวนี้ลูกประมาณสี่สองเดือนครับ
ประมาณเดือนกว่าที่เขาสองเดือนเนาะ
เดือนกว่าจะเข้าสองเดือนแล้วครับ
เอาแม่ครับสูงเท่าไหร่ครับไอ้
อ่าร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนาะลูกตัวใดครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นอาจจะผสมตัวแล้วครับ
ผสมโตมาเนาะ
บามันแดงครับแม่น
อ่าลูกประมาณตัวแรกตัวสองครับนี่
ลูกตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวแรกเนาะเพราะว่าเขาเขานี่มีบักพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับเอาราคาครับตัวนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับเอา ไปเบิ่งต่อพี่น้องครับมื้อนี้พญาแถนมาแล้วรอบแรกมาแล้ว <laughs> ว่าหันแดดฮ้อนวันนี้ฝนตกมื้อนี้นั่นก็เขาเจ้า
อ่า เอาเป็นสาวนี่เด้อครับนี่
มื้อนี้เป็นแม่สาวเนาะ
แม่นครับ อ่า
พี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาว
สาว ไปไปอยู่
สาวน้อยเอาเป็นตัวเดียวให้เป็นจุ่มไอ้มื้อนี้
เอาเอาเอาเป็นคู่ก็ได้ครับหรือเป็นตัวก็ได้ครับมันสีราคาเดียวกันครับ
เป็น เอาเป็นโตให้เป็นครูก็เลยเนาะ เอาพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งตัวนี้ตัวแรกพี่น้องครับ
เออ
เอ่อความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบพี่นะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับ
ครับ
เอ่อตัวที่แรกถือว่าได้เรื่องโครงสร้างตัวที่สองนี่ได้เรื่องเม็ดสีพี่นะครับตัวนี้สี น้ำตาลแดงเม็ดแบบแดงเม็ดแบบขามพี่นะครับแล้วก็ สีเข้มดีพี่นะครับตัวนี้ครับแล้วก็เบื้องต้นเป็นตะไงพี่นะครับ ราคาครับจุ่มนี่สองตัวนี้
ราคา ตัวละเก้าพันห้าครับ
ตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทเนาะ
แม่นครับ
หันหน้าแพ็คคู่กับรถได้เนาะ
แม่นครับแพ็คคู่รถได้ครับ
อ่ะโอเคพี่น้องครับตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทครับไปไปเบื้องตัวต่อไปครับที่นี่
แต่ละลูกมันอยู่
อันนี้เป็นแม่ลูกหรือว่าเป็นแม่ท้องครับ
เป็นแม่ลูกครับนี่ลูกสาว
อ๋อเต่านมมาไงครับ พี่น้องเบิ้งหันหาง้อสี่หายาก
<coughs> ยกขั้วไปก็ได้ได้ครับนี่
อ๋ออันนี้เป็น
<laughs> เลี้ยงน้ำกันครับมันคอกเดียวกัน
คอกเดียวกัน
ครับ
โอ้ แสดงเห็นน่ะที่ว่าจูงมานี่คือบ่ได้ใส่รถแต่จูงมา
ครับ
เป็นขั้วเดียวกัน
แม่นครับ
พี่น้องไว้ฟังอันนั้นซื้อต้องซื้อง่วงสิเพราะอย่างหนึ่งแม่เขาเลยลูกตัวแรกสองเต้านมแม่เขาใหญ่สามหัวบ่หัวนมบ่ใหญ่สี่นะครับน้ำนมดีลูกก็ต้องแตกจังซี่นะครับเพราะว่าอย่างหาหน้าซื้อแบบเนี้ยบ่บ่มีขาดทุนเพราะอย่างเขาซึ่งซื้อแม่บล็อกที่ว่าน้ำนมดีโครงสร้างดีกล้ามเนื้อดีแล้วก็สีดีหนังดีพี่น้องตัวนี้นะครับเอา แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็ สูงร้อยสี่สิบ สูงร้อยสี่สิบห้าอยู่ดอกครับ
แม่ผสมแล้ว
แม่นครับแม่ก็ทับได้เดือนกว่าแล้วครับ
แสดงว่าระบบสืบพันธุ์ก็ดี
ครับ
โครงสร้างดีเนื้อหนังดีต้นโตดี
ครับ
นะครับวันนี้ลูกเขาก็อ้วนดีเนาะ
ครับ
พี่น้องให้เบิ้งนะครับเชิญหน่อย เอาเมื่อนี้แม่ลูกคนนี้ราคาได้ครับซื้อสองหมื่นสามนี่ครับ
อ่าซื้อสองรุ่นสามนี่สามหมื่นแปดพันบาทครับ
สามหมื่นแปดพันบาทก็คือสองตัวนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
มาที่นี่หันห้าเฉพาะสาวน้อยตัวนี้เลยครับ
สาวน้อยตัวนี้บอกไว้สองหมื่นหนึ่งพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทนี่เป็นเอื่อยมั้งครับยังไงนี่
บ่ครับอันมันเป็นคอกเดียวกันครับตัวนั้นเป็นสาวทองแรกลูกแรกครับ
มาของเดียวกัน ลูกแรกอันนี้คือเป็นมาน้ำกันอันนี้สองหมื่นพันบาท
แม่นครับ ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าได้เรื่องกล้ามเนื้ออ้วนดีเนาะ
ครับ
เพิ่นเลี้ยงในสมบูรณ์ดีพี่น้องครับตัวนี้ก็แข้งขาใหญ่ลำตัวยาวครับตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับ
สมัยตะกี้สามสี่หมื่นก็ไม่ได้อายซื้อพี่น้องครับ ตะกี้กับตัวนี้คือคือหาคนละแบบแต่ตะกี้ก็คือหาง่ายแท้
ครับ
ทุกวันนี้ก็คือหายากเลยพี่น้องนะครับ เอานะครับพี่น้องถ้าเบิ่งได้วันนี้เขาเจ้าสิมีนโยบายซื้อเนื้อเข้าไปโลละแปดสิบบาทนะครับงัวขุนโลละแปดสิบบาทแล้วก็เพิ่นที่ว่าสิเอาไปบริโภคเนื้อเนื้อกิโลละสองร้อยแล้วก็เอาเงินคนละครึ่งไปซื้อได้สิได้ซื้อเนื้องัวโลละร้อยพี่น้องเพิ่นว่านะครับจะ ถ้าเบิ่งว่าเป็นไงพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ราคางัวก็เริ่มมีการแข่งขันในการกระเตื้องพี่น้องครับ อ่ากระเตื้องเฮ็ดให้มันได้ซื้อขายดีขึ้นครับ
สิบหกสิบเจ็ดเดือนเลย
ต่อไปนี่คนไทยที่ซื้อสู่เวียดแล้วพี่น้องครับเอาไปขุนแล้วก็ไปขาย ให้แมคโครโลตัสเพิ่นว่านะครับเอามาเบิ่งตัวต่อไป ตัวนี้เป็นแม่สาวอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนี่แหละครับ
ประมาณสิบเจ็ดถึงสิบแปดเดือนเนาะ
ครับ
กระดูกโครงสร้างใหญ่เนาะ
เป็นลูกสาว
ว่า
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้
ลูกสาวเคฟสามหนึ่ง
ครับ
ผมว่างามกว่าลอยๆคนนี้ครับว่า
แ <laughs> มนครับ
เพราะว่าอย่างในเรื่องเนื้อหนังเนาะ
เนื้อหนังครับ ครับ
เนื้อหนังดีพี่นะครับแข้งขาใหญ่
เป็นลูกผสม ครับ
นะครับเป็นลูกผสมพี่น้องครับตัวนี้นะครับว่ามันเลือดลอยแต่ว่าโครงสร้างดีนะครับเนื้อหนังต้นโตดีลำโตยาวดีพี่นะครับแล้วก็โบดเข้มคลิปหูดำชีกระชับเครื่องเพชรดำพี่นะครับราคาครับมื้อนี้
ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทครับ
ฮะสองหมื่นแปดพันบาท
ครับ
พี่น้องสมัยได้กี่ก็ทุกมื้อนี้เห็นเข้าไปเบิ่งคลิปตอนปีหกสามเดี๋ยวนี้ว่าตั้งก็เจ็ดแปดหมื่นแต่ว่ามื้อนี้คือเป็นราคาที่พี่น้องสามารถจับต้องได้เอาไปเลี้ยงไว้ในคอกพี่น้องครับราคาบ่แพงแล้วก็เลี้ยงกันสิมีฮ้อนมีแห้งเกี่ยวหญ้าครับพี่น้องครับ ไปะตัวต่อไปที่นี่ครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ท้องนะครับ แม่ใหญ่พุ่นล่ะครับ
เป็นแม่ทองโค้งสร้างใหญ่นะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับ
ตัวนี้ท้องแปดเดือนกว่าครับ พร้อมกินน่องครับ
ท้องแปดเดือนกว่าความกินน้อง
แม่นครับ
ความสูงครับว่าต้น
ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวลูกกระทบแล้วพี่น้องครับโค้งสร้างใหญ่ร้อยห้าสิบห้าบวกพี่นะครับแล้วก็เบิ้งแล้วพี่น้องครับก็คือจิมิย้านนะพี่น้องครับ
แม่นครับ
พร้อมกินน่องเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าเป็นงัวใส่ยักษ์ใส่ใหญ่พี่น้องครับตัวนี้ โอ้ยนะครับตาสะออนนะครับตรงนี้นะครับก็คือว่าไงเป็นงัวโค้งสางใหญ่เอาไปรุ่นกินน่องพี่น้องครับพวกนี้นะครับ สูงร้อยห้าสิบห้า
แม่นครับ
ถ่วมหัวอย่างนี้ครับผมเบิ่งเลยเนาะ
<laughs> ครับ
คือว่าไงว่าหันหน้าตัวจริงเนี่ยถ่วมหัวพี่น้องครับตัวใหญ่หนึ่ง เอามือนี้ราคาครับมือนี้
ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับ
ครับ
ปะตัวต่อไปพับพิรุษมาแล้ว
ตัวต่อไปเป็น เป็นแม่ลูกนะครับนี่ ขาวโบด
มัน เอฟ ซี มันก็โทรมาหาเราเหรอหันที่มาซื้องัว
<laughs> ครับ <laughs> อันนี้เป็นแม่ลูกหัวโล้นธรรมชาตินะครับนี่
แม่ลูกโลนธรรมชาติพี่น้องครับตัวนี้คือเป็นอ่าแม่หัวโลนลูกกับหัวโลนเนาะ
เออแม่นครับ ครับ
ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเหตุผลก็คือว่าลูกมันน่ะดูดนมแม่มันก็ได้สูบจักหน่อยนึง
ครับ
แม่ผสมได้ว่าตัวนี้
แม่อ่าบ่แน่ใจนะครับเพิ่นมีพ่อพันธุ์อยู่
บ่แน่ใจแต่ว่ามันให้ลูกลำตัวยาวนะครับเนาะ
เอาไปรุ่นได้ครับ ครับ
แล้วก็ให้เป็นโนแดงบดบดเข้มดีพี่น้องครับตัวนี้แม่ความสูงแรงว่าตัวนี้ครับ
ครับ อ่า ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
มันได้ลูกตัวได้
ลูกตัวแรกเลยครับ
เอาราคาครับมื้อนี้
ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทครับ
สองหมื่นแปดพันบาทพี่น้องครับ
ครับ
เขาต้องฝากให้คลิปครับมื้อนี้
อ่า เป็นสายหูนะครับ
วันนี้มาเบิ่งสายหู
นี่มาเลย เออ
อันนี้เป็นแม่ลูกหรือว่าเป็นแม่
บัวครับ เป็นสาวครับ
สาว เอาพี่น้องครับวันนี้เป็นพี่กับน้องกันแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับอันนี้ลูกตัวใดไอ้ว่าตัวนี้
อ่า ลูกดวงตะวันครับอีตัวสาวตัวใหญ่ครับ
ดวงตะวัน ดวงตะวันเนาะพี่น้องครับงัวตัวนี้ก็ถือว่าดังโด่งเนาะ
ครับ ครับ
ว่าไงว่าต้องศัลยกรรมยากพี่น้องครับว่าไงว่าดังโด่งแล้วก็เป็นเอ่อคลิปหูดำดีครับแล้วแข้งขากระดำนะครับอายุเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ก็สิบหกสิบเจ็ดเดือนครับ
สิบหกถึงสิบเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
โบดเข้มคลิปหูดำแข้งขาดำเครื่องเพชรดำออกโบดพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับแต่ว่าจะมีตำหนินะครับ หูทางปังทางนั้นขาดนะครับ มีลูกค้าถามอยู่ เป็นหูสอยหูขาด
หูสอยทางนี้เนาะ
ปลายๆครับ เออแม่นครับ ลูกค้าถามมารอบก่อนอยู่
แต่ว่าบ่มีผลต่อการมีลูก
กับเมียเพิ่น อันเพิ่นบ่เห็นในคลิปเพิ่นว่า <laughs> ก็ก็เลยบอกเพิ่นนะครับชุดนั้น
โอเค
โอเคครับ
เอาราคาครับมื้อนี้
ราคา สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
สองหมื่นสี่พันบาทพี่น้องครับ
ครับ
ไปไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นลูกสาวท้องแท้นะครับ
เป็นลูกสาวท้องแท้
ครับ
อายุครับ
อายุประมาณ สิบสอง สิบสาม เดือนครับ
อายุประมาณสิบสองถึงสิบสามเดือนเนาะ
ครับ
มื้อนี้นะครับเป็นแม่สาวลูกท้องแท้ครับพี่น้องครับจุดเด่นก็คือความสมบูรณ์เนาะ
ครับ แม่นครับ
ก็ความสมบูรณ์แล้วก็สีพี่น้องครับแล้วก็ความโบดพี่น้องครับคลิปหูดำแข้งขาดำเครื่องเพชรดำออกโบดราคาครับคุณยาย
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ครับ
ป่ะตัวใดอีกครับไปที่นี่
วันนี้ก็เหลือควายครับ
เอานะครับมื้อนี้
<laughs> อ่า
ผู้ใดอ่านไปถอนคำสาบานได้เด้อ
<laughs>
<laughs> เอาเล่น
ครับ <laughs>
บ่เล่นบ่เล่นพี่น้องครับสมัยนี้กี่ควายเงินแสนเพราะว่าหยังเพราะว่าแม่นี่สูงมาตั้งร้อยสี่สิบบวกลบบ่อย่าอายบอกเพราะว่ามันน่าจะหอดอยู่นะครับแล้วก็ลูกเขาก็ถือว่าแม่เขาให้ลูกเก่งก็ดีพี่น้องครับพุ่นน่ะอ้วนดีเด้
ครับ ลูก
ลูกโตแม่พอแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
พี่น้องเราได้เรื่องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนของพี่น้องครับเบิ่งเด้อเบิ่งหน้าตาเขานะครับพุ่นน่ะอัตลักษณ์อ้วนว่าเป็นหมูนะครับแม่เขานี่สูงเท่าได้
ครับ แม่สูงก็ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
เอ่อ
ครับ
ผสมแม่แม่เขาเนี่ยครับ
อ่า เพิ่นมีพ่อพันธุ์ในฝูงอยู่ครับ
อ๋อพอคุ้มฝูง
ครับ
อันนี้บ่รู้แต่ว่าเพิ่นเนี่ย
ครับแม่นเอาไปรุ่นเอาครับ
หันหาเลี้ยงควายมีพอคุ้มฝูงนี่บ่ต้องฮู้บ่ต้องบอกเลยว่าเพราะว่ามีต้องออกมาลูกออกมาเลยบ่รู้ว่าผสมกันมื้อใดฮู้แต่ว่าออกมาแล้วมีแต่ลูกออกมาลูกออกมาพี่น้องครับเพราะว่าออกแล้วปุ๊บก็เซิงเลยพี่น้องครับปกติแล้วผมก็เลี้ยงควายมาก่อนนะครับอ่าแม่ร้อยสี่สิบอันนี้ลูกก็ถือว่างามนะครับแล้วก็ถือว่าน้ำนมแม่เขาดีครับพี่น้องครับถือว่าเป็นควายใหญ่พี่น้องครับตัวดีนะครับ
<laughs> เออ เออ ครับ
เอาอ้ายอ่างก็ใหญ่นะมื้อนี้เนาะ
ครับ
อ่างใหญ่ให้ลูกก็เก่งแล้วก็สมบูรณ์อ้วนก็ควายผมอยู่ในคอกอีกพี่น้องครับราคาครับมื้อนี้
สี่หมื่นหกพัน บาทครับ แม่ลูก
สี่หมื่นหกพันบาท
ครับ
สมัยนี้กี่แสนคือแสนขวบพุ่นเนาะเพราะว่าเขาเบิ่งตามความสูง
แม่นครับ ครับตามความสูงความอ่างครับ
มื้อนี้เขาก็ถือว่าเขาก็ได้กำไรแล้วว่าได้แม่ลูกลูกตัวแม่ให้พี่น้องครับแล้วก็เป็นแม่ใส่ใหญ่พุ่นน่ะบ่แม่นตัวน้อยพี่น้องครับตัวบักใหญ่นึงครับเอาหมดแล้วนะครับมื้อนี้เนาะ
ครับ แม่ แม่นครับ
เอาถ้าผู้ใด
เอาเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ครับ ตัวน้อยๆลืมตัวละ ตัวนี้คอลายๆมาครับ <laughs> ลืม
ตัวใดครับ โอเคโอ้ยพี่น้องครับฝากหลายแลนน้ำ
<laughs> ลืม ลืม มันหลายตัวครับ มูลรุ่นเบบี้มื้อนี้ เอาตัวตัวสุดท้ายนะครับนี่
ตัวสุดท้าย
เออ คนเนี้ยครับ
โอเคตัวสุดท้ายตัวนี้เนาะ
หนังหนาบามันเลยล่ะครับเฮ็ดเขาแล้ว
ครับตัวนี้อายุวันเท่าไหร่ครับว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ประมาณเจ็ดเดือนครับ
ประมาณเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
เอาราคาครับตรงสิ
ราคา แปดพันห้าร้อย บาทครับ
แป ดพันห้าร้อย บาทพี่น้องครับก็คือว่าไงว่า
ครับ
อันนี้คือเป็นสาวน้อยเนาะ
แม่นครับสาวน้อย
เขา บ่มีขาดทุนในเรื่องตรงสิเพราะว่าคราวนี้เขาอ่านอนาคตไปพร้อมพี่น้องครับแปดพันห้าร้อย
ครับ ครับ
บาท
ครับ
หมดไปมื้อนี้
หมดแล้วครับ
เอ้าถ้าผู้ใดสนใจครับติดต่อครับมื้อนี้
สนใจทางเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก หก ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ หรือว่าทาง Facebook ก็อิสระเงินจันทร์ครับ
เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ